สบายดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้ลงมาหาเลาะขุดจุดจี่กับน้องขีดป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ยามเช้าๆ ป้าลุง หาขุดจุดจี่ไปถ้าใส่แกงหน่อไม้ว่าซั่นป้าลุง ซุมแม่ไปหาหน่อไม้ บรรยากาศดีขนาดป้าลุง ยามเช้า อยู่ท่งนาเฮาป้าลุง หาเลาะขุดจุดจี่ป้าลุง จักสิได้หรือบ่แหละ ไฮ่นามันยังชุ่มอยู่ป้าลุง ไฮ่นากะ ขุดจุดจี่นำกันป้าลุง สวยมากับไปโรงเรียนป้าลุง ลงมาหาขุดจุดจี่ไว้ ไปใส่แกงหน่อไม้ ทางนั้นเป็นเฮือนของเฮาป้าลุง ทางนั้นนี่ เลาะหาขุดจุดจี่ป้าลุงเอ้ย ยามเช้าๆ ได้ยินแม่ว่า เพิ่นผูกควายทางนั้นว่าซั่น ผูกควายทางนั้นก็สิไปเบิ่งทางนั้นป้าลุง ตูบน้อยเฮานะหั่นน่ะลงเลย <coughs> ล้มแล้วป้าลุง ตูบน้อยเฮานะหั่น ในข้างต้นคูน ตอนนั้นเฮาลงมาเผากล้านะหั่นแหละป้าลุง บาดนี้พัดล้มเลย
บาดนี้ก็เหลือหยังเลย
หาเลาะขุดจุดจี่ป้าลุง แม่นบ่นี่ แม่นแล้ว เด้ มา มา น้องขีดมา
ป้าลุง เริ่มจากควายแรกป้าลุงเอ้ย จักสิมีหรือบ่
นี่ป้าลุง ขุดจุดจี่มาใส่แกงหน่อไม้ป้าลุง
แม่น
อยู่ในกองขี้ควายป้าลุง เมือแล้วเฮาก็แช่น้ำไว้
แม่น
เมื่อคืนนี่เห็นหลายอยู่ป้าลุง เฮาบ่มีแนวใส่เมื่อคืน ก็เลยบ่ได้เอาซะเมื่อคืน มาขุดจุดจี่กับน้องขีดป้าลุง
แม่น
ยามเช้าๆ ไป มีอยู่บ่ เมื่อคืนนี่เห็นหลายขนาดเมื่อคืน จี่น้อยคือบ่เห็นนะ คันมีแนวใส่เมื่อคืนนี่ โอ้ย เอาแต่เมื่อคืนนี่แหละป้าลุง
แม่น
ได้หลายเมื่อคืนนี่ เพราะมันออกเด้เมื่อคืนนี่
แม่น มันออกมาจากดินเลยป้าลุงเอ้ย
ซุมแม่ว่าไปหาหน่อไม้มาขุดจุจี่เด้อว่าซั่น ขุดจุจี่ไว้ใส่แกงหน่อไม้ จักเพิ่นสิไปหาทางใดป้าลุง ฝนตกมันชุ่ม ย่านหน่อไม้ออกเพิ่นว่า ก็เลยให้น้องมิตรกับน้องคิดมาขุดจุจี่ เพราะว่าบ่ได้ไปหาหน่อไม้ป้าลุง ไปโรงเรียน
แม่น
นี่ เมื่อคืนนี่ไปเยื้องแมงขนูนก็ได้หลายป้าลุง เยื้องแมงขนูนเมื่อคืน
แม่น ได้
ได้หลายเติบป้าลุง
แม่น
เลาะคราวเดียว ตัวน้อยมันบ่ค่อยมี ตัวน้อยบ่ค่อยมีก็เอาตัวใหญ่เลย ม่วนเด้เมื่อคืนนี่ไปเยื้องแมงขนูนนะป้าลุง แมงขนูนบักหลายเมื่อคืนนี่ เก็บจนสิบ่ไหวป้าลุงเอ้ย ฮุบเอาเลยซะว่า บ่แม่นเก็บซ้ำ ฮุบเลย
แม่น
เนื่องจากว่ามันหลายโพด
เก็บฮุบจนสิบ่ทันป้าลุงเอ้ย
แม่น
หลาย
จี่น้อยบ่ค่อยมี
แม่น เด้น่ะ
ขุยแหละป้าลุง
ต่อข่วยที่ 2 ป้าลุงเอ้ย
แม่น ข่วยที่ 2 ป้าลุง
แม่น
โอ้ นี่
ในขี้มัน
เมื่อเฮาก็ล้างป้าลุง แกงใส่กับหน่อไม้แซ่บขนาดป้าลุง แมงจุจี จุจีบ้านเฮาป้าลุง
แม่น
อื้อหือ พาน้องขีดลงมาขุดจุจีป้าลุงเอ้ย
แม่น บุกจุจีแต่เช้าป้าลุง
แม่น สวยมากก็ไปโรงเรียนป้าลุงเอ้ย
แม่น
แต่เก่าตัวน้อยมันสิหลาย บ่ค่อยเห็น
มีแต่ตัวใหญ่
มีตัวใหญ่เลยป้าลุง มาเล่นยี่แต่เช้าเลย
<laughs> เล่นขี้ป้าลุงเอ้ย ขี้ควาย
ขี้ควาย
ขุดจุจี
โอ้ เมื่อคืนนี่คือเท้าชื่น แนวใส่ไปหน่อย ทำสิเอาป้าลุงจุจีเมื่อคืน
แม่น
หลายอีหลี
สิเฮ็ดแนวใดเอาบัดนี้ เสียมบ่ได้ซื้อ
สวนเลย
มือสวนเลย
น้องขีดเอามือสวนเลย
โอ้ย ยอมแท้ป้าลุง มีบ่
มีอยู่ป้าลุง คู่ที่สองมันบ่ค่อยหลายป้าลุง
แม่น
มีแต่หลายแต่จุจีใหญ่ จุจีน้อยบ่ค่อยหลาย จุจีบ้านเฮา แกงใส่กับหน่อไม้แซ่บขนาดป้าลุง ผู้ใดที่บ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อป้าลุง แกงใส่กับหน่อไม้
แม่น
ขุดมาแล้วล้างๆ ให้สะอาด แล้วก็แกงใส่กับหน่อไม้แซ่บขนาดป้าลุง ตัวน้อยมันแฮงแซ่บ
แม่น ตัวน้อยแฮงแซ่บป้าลุงเอ้ย บ่มีขี้อีก ลุง
ได้บ่หลายป้าลุง
แม่น
สิได้พากันกลับแล้วป้าลุง เพราะว่ามันสวยไปโรงเรียนแล้วป้าลุง
แม่น
เดี๋ยวป้าลุงมาหานี่น้องมิตรก็สิขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง แม่น พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี